สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ มีรถตู้ใครมาไม่รู้นะครับ อือหือนี่ครับ รถตู้ใครมาจอดที่หน้าพระพุทธชินราชนะครับ เอฟ ซี หรือเปล่านะครับ โอ้ เอฟ ซี มารอบดึกนะครับ เป็นรถตู้นะครับ หนึ่งรถตู้แล้วก็หนึ่งรถกระบะนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ มีรถตู้มาหนึ่งคัน <laughs> มาค่ำมากนะครับ ดูครับ มาดูองค์ปู่ปาริจิตนะครับ อืม นี่ครับ มาเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี มาหนึ่งรถตู้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านนะครับ ตอนสองทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะผมบ่าวต่อยมามาต่อยมารายงานสถานการณ์ล่าสุดครับ
ครับผม
เมื่อกี้ยังโชว์ลูกคออยู่ครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องบ่าวต่อยกกอกด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามด้วยเด้อช่องน้อยๆครับผมขอบคุณครับ
มาจากภูเก็ตนะนี่นะภูเก็ตเลยนะเขาขึ้นมา
สวัสดีครับผม
มาจากภูเก็ต
ลุงไม่อยู่ค่ะลุงไปวัดจ้า
ดูดูตลอด
มา
อย่ามาถ่ายรูปก็มาแล้ว
ยโสธร
ยโสธร
ยโสธรแล้วก็ทางภูเก็ต
อืม
นี่จะมืดแต่ไม่ค่อยมีไฟนะคะและทางทางบัวขาวมันจะมีไฟ ตอนนี้เป็นทางโค้ง
นะครับก็มากันหนึ่งรถตู้กับหนึ่งรถกระบะนะครับ
มาสองคันรถ มาตรงข้างหน้านะคะ เขาก็หันหน้าออกมา
นายโพธิวิ่งมาอย่างเร็วนะครับนายโพธิ
มีอะไรครับผม
เอฟ ซี มา เอฟ ซี มา เอฟ ซี มารอบดึกมารอบดึก
ทุกคนเดี๋ยวเตรียมกั้นอื่นได้ยันนี้เด้อ
อะไรนะป้า
เตรียมกัดด้วยนะฝนตก
อ๋อ
ข้างหน้าอยู่ใกล้ๆ
เออ
ไม่ได้กินเขียดจังว่าเงามือน่ะ
เบ้าต่อยการปะ การอยู่ปะ
โอ้ยบ่ค่อยถนัดครับ
ไหมคะ
เอฟ ซี มาดึกหน่อย
มาสองคันรถตู้คันหนึ่งแล้วก็รถคันหนึ่ง
อ๋อนี่เข้าเข้าในบ้านเลยก็ได้ค่ะ
นี่เมื่อกี้ได้อยู่นะป้า
ได้ไหม
ได้ได้ สว่างอยู่
เอามาเร็วใครเข้ามาเร็ว เรียกป๊าป๊าเข้ามานะ
ทุกคนเปิดแฟลชก็ได้ค่ะ
ครับ
ช่วยกันได้ค่ะ
ไปเรียกเรียกพี่ผู้มาเร็ว มาถ่ายรูปกับป้า
ถ้าทางข้างหน้านี่ฝนจะตก
อยู่บ้านนะครับวันนี้ผมคงไม่ต้องทำหน้าที่รปภนะครับ
ทานข้าวยังคะเนี่ย
มาแล้วจากทางก็คำใส ได้ไหมคะ
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันนายโพธิช่วยกัน ใช่ครับช่วยกันครับช่วยกัน
นี่แสดงว่าจะหลับยามแล้วเนี่ย
ไม่รับไม่รับ
วันนี้ผมคิดว่าฝนจะตกจะช่ำกัน นะน่าจะอีกไม่ถึงชั่วโมงฝนตกครับ นะน่าจะอีกไม่ถึงชั่วโมงฝนจะตกนะครับ
น่าจะนะเพราะไม่มีดวงดาวเลย
ใช่ ตอนนี้มองไม่เห็นดาวสักกระดวงเลยนะ
ฝนจะตกนะคำรามใหญ่เลยจ่าเอ็ม
ตอนนี้ฟ้าแลบ
ฝนจะตก
ตกตก พายุเข้านะครับถึงถึงวันที่สิบเจ็ด
ขอบคุณครับ โอ้ยผมว่า
ค่ะ
คืนนี้นอนสบายเลยนะคืนนี้น่าจะนอนฟินเลยนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ทางนี้จะโค้งมากต้องค่อยๆไปเลยค่ะ
ป้าแตนก็ออกมาถ่ายรูปกับเอฟ
ทางมันจะมันจะโค้งเรื่อยๆอ่ะ
ซีนะครับ
ยังไม่เคยมาใช่ไหมคะฝั่งนี้
ก็จะมีบ่าวต้อยจ่าเอ็มนะครับ
ทุกปี บางคนจะไปวัดดานพระอินทร์
ยูทูบเบอร์ก็อยู่กันสี่ห้าคนอยู่นะครับ
อีกคนสองคนนี่แหละพี่น้อง
ดึกแล้วแต่ก็ยังอยู่กันเยอะนะครับ
นะครับ
มาช่วยกันดู
เหตุการณ์นะ
สถานการณ์เนาะ
ก็เลยวิ่งมาดูนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดต่อจากคลิปตัวนี้เลยนะครับดูจากลักษณะแล้วนะครับ
ด้านในด้านใน
จะมีฝนตก
เอาผมส่องส่องไฟให้ไฟปะ
เพราะมันจะย้อนแสง
มีฝน
โอเค นี่แต้มสวยสวยงาม
นี่ แต่ก็มาถ่ายรูปนะครับ น่ารักมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้มันเดินทางไกลนะครับ
นี่ครับล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุดที่บ้านลุง
ไฟแบตด้วยไฟแบตคนละอันเด้
ไปอีหลีปะเนี่ย
อ มือในทายทายกิ้งเขียดทายกิ้งเขียดยูทูบเบอร์เด้อมันแรกจะห้องแท้นี่ล่ะ
น้ำห่วยนี่เด้
แม่นฮะ จับเลยค่ะมันมันขึ้นเขาเขียดค่าข้ามหลายว่าสั่น
ฝนตกเขาสิไปการอึ้งบ่
นี่นี่ให้หน้านี่เด้อค่ะเด้อนี่
โอ้คน
ในโพธิในโพธิไปเด้อ
คนคนคือสิเบื้องหลายเนาะ
ถ้ากันเตรียมแบตบอ เอาลงเสือไปอยู่นั่นเสือพาไปการเขียดอะ
โอ้ยโทรศัพท์เขาแฟตมันหน่อยโพด
ต้องปลุกบอนุไปการเขียด
ไม่ได้มาหรอ
ใช่แล้ว
โอ้กำลังบอกพื้นเลย
ยังกันอีก
เตรียมไฟแบต
<laughs> ขึ้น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 ช็อตขึ้นช็อตนะขึ้นช็อต
แม่งเขาไหล
หวยฟ้าเหลื่อมปานนี้ไปผิดไปการที่เว้าไปเนาะ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ
เอฟ ซี กลับละ
เข้าให้ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวย
จ้า
ฟ้าห้องฟ้าเหลื่อมบ่นี่
มีโอกาสมาเที่ยวอีกนะครับ
เนี่ยเหลืออยู่ตั้งร้อยกว่าคนเปิดสิพอสองพัน
นี่ครับบ่าวนุก็ออกมาดูสถานการณ์นะครับได้ยินเสียง
ถ้ากับน่าจะใส่ครับ
หมอตรวจเวียนแล้ว
ตรวจเวรนะครับบ่าวนุตรวจเวร ไปจอดไกลเพราะรถตู้ <laughs> เรียนจอดพุ่น รถตู้จอดอยู่หน้าพระพุทธชินราชนะครับ
เขาจะมีล่ำลอยเก่าลอยเก่า
ครับผม
นี่ครับ รอบดึกนะครับรอบดึกยังอยู่เยอะนะครับ
จ้ะเมื่อย ใครมีใครที่อากาศดี
ใช่ครับอากาศดีตอนเช้ายิ่งดีนะครับ
หรือว่าอันฟ้าฟ้าแลบ ฟ้าแลบ เราก็นึกว่ามีใครเปิด
เสื้อผ้ามีครับป้าแตนก็ขายนะครับ ผ้าชุดผ้าคามครับอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวลักษณะเหมือนจะได้นอนแบบ ฟังเสียงฝนพี่น้อง
เออไปถ่ายรูปก่อนคนหล่อโอ้คนหล่อ
ตัวจริง
เอาแล้ว เอฟ ซี ตัวจริงถ่ายถ่ายให้เขาหน่อย
ได้ไหมมืดไหม
ทำไหนนะ
จะมืดนิดนึงนะทางคุณกับฟ้าแลบฟ้าแลบอยู่พี่น้องฟ้าแลบฟ้าฟ้าเหลือมอยู่นะครับ
ทำติดยังไง
ไม่ได้ถ่าย
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ วันที่ลุงไม่อยู่บ้านป้าก็รับแขกแทนนะครับ
สะพานค่ะรู้เสียงคนมาแล้วนะคะเนี่ย
ครับครับ
ระวังด้วยนะคะระวังค่ะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ